ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะครับ ประจำวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูมาช่วยขยายไพ่พระพิฆเนศมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวราศีเมถุนจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระพุธ เราจะเรียกว่าตนุ นะครับดาวพระพุธเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับถ้าดาวพระพุธสัมพันธ์ดีท่านก็เฮงถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหาอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะครับวงศาคณาญาตินะครับความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะตนุคือตัวเรานะครับตั้งแต่วันที่ 27 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:45 น.ตัวเราวิ่งเข้าไปนะครับแก้ไขปัญหานะฮะเพราะเราเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าตนุ ไปอยู่ในเรือนของอลินะครับอลิแปลว่าอุปสรรคอลิแปลว่าหนี้สินอลิแปลว่าความอึดอัดใจ นะครับอลิแปลว่าการแก้ไขปัญหานั่นก็หมายความว่านะครับชาวราศีเมถุนจะอยู่ในช่วงที่พัฒนาตนนะครับอยู่ในพื้นที่แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับอยู่ที่ว่าในพื้นดวงท่านมีดาวอะไรตั้งรับก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องนั้นเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็เบาหน่อยแต่ถ้าเป็นการกินีอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าจะเป็นช่วงที่คุณนะครับเจอปัญหาค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับอันนี้ก็นะครับอยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะก็คือเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรอีกภพเรือนหนึ่งนะครับก็มาจากเจ้าเรือนพันธุนะครับพันธุไปอลินะครับก็จะร้อนที่อยู่นะครับร้อนที่ทำงานนะครับไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงานนะครับหรือบรรยากาศในที่ทำงานนะครับถูกคนเบียดเบียนในลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักทรัพย์นะครับความอบอุ่นนะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆค่อนข้างที่จะทำให้คุณ ยุ่งพอสมควรนะครับแล้วถ้าเกิดว่าสัมพันธ์กาลกินีก็มีเกณฑ์ที่จะมีของเสียของซ่อนได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะนะครับที่ต้องระมัดระวังพอสมควรเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะช่วยเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับให้หนักกลายเป็นเบาเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับได้ไพ่ นะครับก็ต้องบอกว่าได้ไพ่กามเทพเนาะก็คือปัญหาส่วนหนึ่งเลยนะครับที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของความรู้สึก นะครับในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของความพึงพอใจ นะครับก็ไม่เป็นไปตามที่เราหวังสักเท่าไหร่นะครับดูจากไพ่เนี่ยก็จะเป็นไพ่กามเทพนะครับปัญหาส่วนใหญ่จะเกิดจากความรักนะครับมากกว่าหนึ่งสำหรับบางท่านนะครับที่เข้าข่ายประมาณนี้ก็จะค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นลักษณะของความรักนะครับก็จะเป็นในลักษณะของการขาดความอบอุ่นนะครับในลักษณะต่างๆขาดจากครอบครัวขาดจากคุณพ่อคุณแม่ขาดจาก ที่ทำงานหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ก็เป็นจุดที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็พยายามนะครับอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากอะไรที่เราแก้ไขได้เราก็แก้ไขอะไรที่แก้ไขไม่ได้เราก็ต้องปล่อยวางนะเพราะในเรื่องของความรักในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรประมาณนี้มันเป็นเรื่องที่ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับเราเนี่ยรักชอบพึงพอใจมากขนาดไหนแต่เขาไม่เล่นด้วยนะครับมันก็กลายเป็นว่าทุกข้างเดียวมันก็ นะครับ ปรับทัศนคติดีกว่านะมันก็จะไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับก็ พระจันทร์กับพระเกศเนาะก็ เราก็ยังวนเวียนนะครับอยู่กับเรื่องซ้ำๆเดิมๆนะครับเป็นลักษณะของการแคร์ความรู้สึกเป็นลักษณะของความใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องมากจนเกินไปนะครับก็อันนี้ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะระมัดระวังก็พยายาม มองอะไรให้มันเป็นทางสายกลางนะครับดีที่สุดนะครับรวมถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆรวมทั้งหนี้สินต่างๆเนี่ยมันเกิดจากความรักนะครับมันเกิดจากความใส่ใจเกิดจากความห่วงใยที่นะครับข้างเดียวนะก็ถ้าเรารู้ว่าอะไรเป็นทางสายกลางได้เราก็จะไม่มีปัญหานะครับก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้หน่อยนึงนะอย่ารักคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราละกันนะมันจะช่วยได้นะครับนะก็ปัญหาเราก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะ ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพนะครับสหชะที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องทองเดียวกันคนหมู่มากนะครับก็ตั้งแต่วันที่17จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา 22:57 น.นะครับตัวสหชะไปอยู่ในราศีตุลนะครับเขาเรียกว่าสหชะ วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของ connection การติดต่อการริเริ่ม นะครับก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะสังสรรค์นะครับเฮฮาพอสมควรสำหรับบางท่านนะครับที่ชอบความบันเทิงในลักษณะต่างๆเนาะเพราะคำว่าสหชะแปลว่าสังคมปุตตะแปลว่าความสบายใจนะครับบางคนสหชะปุตตะก็ไปเที่ยวไปหาความสนุกหาความบันเทิงนะครับอย่างนี้ก็ได้ นะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ว่าอย่าให้เป็นกาลกินีนะครับถ้าอาทิตย์เป็นกาลกินีจะเข้าเกณฑ์เป็นพินทุบาท นะครับเราจะเรียกว่าสหชะปุตตะนะครับเป็นพินทุบาทก็คือ อาจจะเป็นลักษณะของความคึกคะนองนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขต่างๆนะฮะเรื่องของการพนันเรื่องของอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้เรามีปัญหานะก็จะเที่ยวจะทำอะไรยังไงมันต้องมี limit นิดนึงนะครับอย่าทำอะไรให้มันเกินตัวหรือทำให้ตัวเองลำบากนะครับจะดีที่สุดนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็ได้ไพ่พระพิฆเนศนะครับไพ่พระพิฆเนศก็ถือว่าเป็น ไพ่ที่ดีนะครับเป็นเทพเจ้าแห่ง ความสำเร็จนะครับก็จะโดดเด่นนะครับสำหรับคนที่เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากสังคมนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการพัฒนาตนเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการหารายได้เสริมเพราะคำว่าปุตตะยังหมายถึงการริเริ่มนะฮะเข้าสังคมเพื่อริเริ่มที่จะทำให้ตัวเองมีรายได้ริเริ่มที่จะทำให้ตัวเองนะครับประสบความสำเร็จนะครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้ก็ ถึงจะเป็นสิ่งที่ดีนะอะไรประมาณนี้นะ นะครับแล้วก็มีเกณฑ์นะครับที่จะ มีความพึงพอใจนะครับกับบางสิ่งบางอย่างที่เราปรารถนาได้เหมือนกันถ้าในพื้นดวงไม่สัมพันธ์การกินีนะก็ถือว่าสามารถมีความสุขได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับก็ได้ไพ่นะครับพระอาทิตย์นะครับนะไพ่พระอาทิตย์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่นะครับที่เกี่ยวกับในเรื่องของ นะครับเกียรติยศนะครับชื่อเสียงนะครับแล้วก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของความสุขนะครับความเพลิดเพลินนะครับรวมทั้งความสบายใจต่างๆด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นช่วงที่เราค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองนะครับทำอะไรก็ขอให้มีความมั่นใจในตัวเองแล้วคุณก็จะสำเร็จนะครับก็ในเรื่องของความดูดีในเรื่องของความองอาจของคุณก็ยังถือว่ายังโดดเด่นอยู่นะครับก็อยู่ในจุดของการเป็นผู้นำนะครับของกลุ่มหรือสังคมนะครับก็พยายามทำตัวนะครับให้เราเองมีความกระฉับกระเฉงมีภาวะเป็นผู้นำอะไรประมาณนี้คุณก็จะประสบผลสำเร็จนะครับในสิ่งที่คุณปรารถนาได้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะ ดาวอังคารเนี่ยท่านเป็น ดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมษอันนี้ถือว่าเป็นภพเรือนที่ดี นะเราจะเรียกว่าภพราภะนะครับโชคลาภรายได้2รายได้3โอกาสความโชคดีต่างๆนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับก็เป็นเรือนของปัญหาและอุปสรรคนะครับในราศีพิจิก เราจะเรียกว่าภพอลินะครับที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับก็ตั้งแต่วันที่19นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 8:06 น.ลาภะไปกระดุมพระถือว่าเรื่องของการเงินการทองรายได้2รายได้3ดีนะครับการเก็งกำไรนะครับการหารายได้ในลักษณะต่างๆถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเพราะถือว่าเวลาลาภะกระดุมพระเนี่ยถือว่าเป็นดวงเศรษฐีเขาเรียกดวงธนโยก โยกของเศรษฐีนะครับถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมใครเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับจะหาเงินหาทองได้ไม่ขาดมือนะครับจะเป็นคนที่เก่ง นะครับเกี่ยวเรื่องของการหารายได้การเงินหาทองอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งถ้าบังเอิญคุณมีดาวพังคารเป็นการกินีจรก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องการเงินนิดนึงนะครับเพราะคำว่าอรินะครับไปอยู่ในเรือนของการเงินก็ต้องมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องของการเงินจะหยิบจะจับจะจ่ายทำบันทึกนะครับรายรับรายจ่ายนะครับมีการควบคุมนะครับเกี่ยวเรื่องของการใช้จ่ายในลักษณะต่างๆก็ ถือว่าจะดีนะครับแต่ถ้าเกิดสัมพันธ์กาลกินีมากๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวอะไรตั้งรับก็ให้ระมัดระวังเรื่องนั้นนะครับ เป็นหลักนะครับเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเพราะสิ่งนั้นเป็นหลักเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่ จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็ได้พระวลินดานะครับเทวีเป็นไพ่แห่งวาจาสิทธิ์หรือ สิ่งที่ปรารถนาก็ขอให้คุณนะครับมีความตั้งใจจริงกับสิ่งที่คุณทำนะครับบางครั้งก็อาจจะมีการทำแผนนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนานะครับเพื่อให้สำเร็จนะครับแล้วก็มุ่งไปทางเป้าหมายนะครับที่คุณจะทำ นะครับก็เหมือนกับเราตั้งสัจจะกับบางสิ่งบางอย่างที่เราจะทำเนี่ยช่วงนี้คุณจะทำได้ดีสำหรับชาวราศีเมถุนนะฮะถ้าคุณตั้งเป้าหมายจะทำอะไรในช่วงนี้นะครับจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับก็ถือว่าดีแต่ขอให้ตั้งใจจริงมีสัจจะนะครับแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จนั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับพระพิฆเนศนะครับจะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็ได้ไพ่ราหูคุณจะต้องมีความตั้งใจแล้วก็ต้องมีความลุ่มหลงนะครับเพราะราหูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของความลุ่มหลงมีความ ตั้งใจแล้วก็เป็น ดาวแห่งการพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็เป็นดาวแห่งการเขาเรียกว่า ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับได้อย่างพลิกแพลงได้อย่างดีเยี่ยมนะก็ขอให้มีความมุ่งมั่นหลงไหลในสิ่งที่ทำถ้าศัพท์พระเขาเรียกว่าอิทธิบาทสี่ นะครับคุณเครื่องแห่งความสำเร็จฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำบางสิ่งบางอย่าง นะครับแบบตั้งใจแบบทุ่มเทนะครับแล้วคุณก็ประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินเรื่องของ รายได้เรื่องของโอกาสอะไรต่างๆจะเกิดจากความตั้งใจและทุ่มเทของคุณนั่นเองนะครับก็ขอให้ตั้งใจเต็มที่นะครับ เมื่อเหตุปัจจัยสมบูรณ์คุณก็จะสำเร็จในเรื่องของการหารายได้การเงินการทองนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพฤหัสนะครับสบดีนะดาวพฤหัสบดีนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะฮะที่แปลว่า คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการเดินดำเนินชีวิตก็ต้องบอกนะครับว่าชาวราศีเมถุนนะครับช่วงนี้นะครับค่อนข้างจะเบื่อวิถีชีวิตพอสมควรนะครับก็เวลาดาวเจ้าเรือนกรรมะไปวินาศก็คือเบื่อเบื่อแล้วก็เซ็งนะครับบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคดีความหนี้สินอะไรก็ว่ากันไปมีอะไรก็นะครับเคลียร์กันไปนะครับแล้วก็พยายามทำงานเป็นลักษณะ support เบื้องหลังอย่าทำอะไรออกหน้าออกตานะครับโดดเด่นจะเป็นภัยเขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับก็คอย support ดูแลอย่างเงี้ยจะให้ผลดีรับผลประโยชน์อะไรประมาณนี้จะดีกว่าไม่ควรที่จะออกหน้าออกตาจนเกินไปนะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งคู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองตกวินาศนะครับก็ไว้ใจคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาไม่ได้นะครับถูกเบี้ยวถูกโกงถูกหลอก นะถ้าเป็นคู่สัญญาเรื่องของความรักก็ดูให้ดีๆนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาแต่สำหรับคู่ครองที่อยู่ห่างๆกันหรือไม่ได้เจอกันบ่อยก็จะไม่มีปัญหาอะไรหรือมีคู่อยู่ต่างประเทศก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่นะครับอยู่ด้วยกันหรืออะไรประมาณนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะกระทบกระทั่งกันนะครับก็พยายามใจเย็นๆนะครับอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ความรักมีปัญหาลดได้ลดนะครับเบาได้ลงนะครับก็จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของความรักในลักษณะต่างๆนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับก็สำหรับ ปัญหาหนึ่งเรื่องนะครับของชีวิตคู่นะครับก็คือบางคนติดสังสรรค์นะครับบางคนติดเที่ยวนะครับแล้วก็บางคนติดนะครับอบายมุขหรือติดอะไรประมาณนี้เพราะดูจากไพ่นะครับนะก็เป็นไพ่ที่บ่งดอกนะครับถึงความคนหมู่มากนะครับแล้วก็มีความปรารถนานะครับอยากจะได้นะครับทรัพย์สินเงินทองเงินตานะครับในลักษณะต่างๆเนาะนะครับก็ปัญหาของความรักส่วนหนึ่งนะครับปัญหาเรื่องของการงานส่วนหนึ่งนะครับมันก็เกิดจากในเรื่องของความปรารถนานะครับเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความสำเร็จเรื่องอะไรที่มันมากจนเกินไปจนมันโอเวอร์นะครับทำอะไรก็ต้องอยู่ในทางสายกลางถ้าเรารู้สึกว่ามันจะเป็นภัยกับตัวเองคุณต้องหยุด นะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับนะเวลาจะทำอะไรถ้าเริ่มรู้สึกว่ามันล้ำเส้นคนอื่นแล้วหรืออะไรประมาณนี้คุณต้องหยุดนะไม่หยุดก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะว่าการที่ได้ไพ่โมหินีเนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งปรารถนานะครับซึ่งถ้าเราไป ยุ่ง นะครับหรือไปยุ่งเรื่องของเขาเนี่ยมันจะมีภัยกับเรานั่นเองนะครับก็อยู่ให้เป็นรู้หลบเป็นหลีกนะครับนะครับก็จะโอเคนะประมาณนี้ไผ่รู้ลมอ่ะเขาเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะอยู่ได้ทุกสถานการณ์นะครับอ่ะนะครับแล้วก็ได้ไพ่ดาวพฤหัสก็ต้องไตร่ตรองนะครับใช้ปัญญามากๆนะครับบวกลบคูณหารมากๆนะครับก็ทำอะไรต้องมีสตินะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่เบียดเบียนตัวเราไม่เบียดเบียนคนอื่น นะครับเบียดเบียนตัวเรา นะครับแต่ไม่เบียดเบียนคนอื่นยังพอได้นะครับแต่เราได้ผลดีแต่เบียดเบียนคนอื่นอันนี้ก็ไม่ควรทำนะครับก็อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวเรื่องของการกระทบกระทั่งมันจะเกิดเวรขึ้นเสมอเขาเรียกว่าก่อเวรก่อกรรมขึ้นเสมอนะครับทำอะไรก็อยู่ในหลักของเหตุและผลนะครับนึกเสมอว่าไม่เบียดเบียนตัวเราไม่เบียดเบียนตัวเขาปลอดภัยนะครับนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่ง นะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีตุลนะเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการ นะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์นะครับก็จะเป็นในลักษณะของนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกภพวินาศนะครับที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยกักขังจ้องจำอึดอัดไม่สบายใจนะครับถูกเบียดเบียนนะครับภัยพิบัติต่างๆก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็ปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับเป็นอิทธิพลจากดาวพระพุธด้วยส่วนหนึ่งและที่สำคัญดาวปุตตะด้วยนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอรินะครับจะมีปัญหากับเรื่องของลูกหลานบุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชานะครับบางคนก็มีลูกไม่อยู่ในโอวาทนะครับเกเร นะครับทำให้เป็นห่วงอะไรก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เวลาปุตตะอรินะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับการลงทุนนะหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็พยายามอย่าใช้ความโลภนำทางเวลาปุตตะอริเนี่ยใช้ความโลภนำทางมันจะมีปัญหาแล้วมันจะหนีหลุดยากเหตุผลเพราะว่าตนุรักเราก็อยู่ในเรือนอริด้วยพยายามทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับยิ่งถ้าเจอแบบล่อลวงนะครับในลักษณะของผลประโยชน์นะครับลงทุนเท่านี้ให้ผลตอบแทนเท่านี้ลงทุนเท่านี้ให้ผลตอบแทนเท่านี้ซึ่งตอนนี้ระบาดมากๆเลยนะครับอย่างผมดูในช่องแอปพลิเคชันอะไรต่างๆสื่อต่างๆเนี่ยเจออันนึงลงทุน 1,000 บาทได้ผลตอบแทนเกือบ 30% 300 400 อย่างเงี้ยเป็นไปได้ไงต่อวัน <laughs> ลงทุน 1,000 บาทได้วันละ300 400เป็นไปได้ไง ถ้าเป็นอย่างนั้นได้จริงๆนะ แบงค์เนี่ยทุกแบงค์เนี่ย นะปีนึงเขาได้เท่าไหร่เอง นะฮะออกดอกเบี้ยบ้านเบิร์นนี่แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง 5% 6% บัตรเครดิตก็แค่10กว่าเปอร์เซ็นต์20กว่าเปอร์เซ็นต์ และนี้ให้วันเท่าไหร่อ่ะ วันละ 40-50% โอ้มันหลอกแล้วนะครับถ้าใครอยู่ในสถานการณ์นี้นะระมัดระวังนะครับเอาคนมีชื่อเสียงมานะครับโฆษณาชวนเชื่ออะไรประมาณนี้ดูดีๆนะเพราะว่าตอนนี้แพร่ระบาดเยอะมากเลยเนี่ยก็หนึ่งในนั้นที่จะโดนก็ชาวราศีเมถุนนั่นแหละเพราะอะไร เพราะปุตตะก็แปลว่าการริเริ่มการริเริ่มที่ไปอยู่ในเรือนของอริก็คือการริเริ่มที่มันขาดสติแล้วกันนะแล้วก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนจะโดนหนักเพราะว่าพุธตัวเองก็หนีไม่พ้นแล้วตัวเองก็อยู่ในเรือนอริแล้วยังเจอปุตตะเข้าไปอีกแล้วด้วยความที่มันเป็นคู่อสีติธาตุด้วย นะลำพังแค่พุธศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุนะอยู่ในเรือนธาตุน้ำอีกนะแล้วมันอยู่ในเรือนอริไง มันก็เลยมีปัญหาและอีภพเรือนมาจากเจ้าเรือนวินาศด้วยเห็นไหม นะครับวินาศก็ไปอยู่ในเรือนของอรินะครับความเสียหายที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อการคึกคะนองการเสี่ยงโชคการลงทุนนะครับการถูกหลอกอะไรประมาณนี้นะถ้าดาวพฤหัสยังเดินดีก็ไม่เป็นไรบังเอิญพฤหัสปัตตานีก็ตกวินาศด้วยมันเลยส่งผลให้ชาวราศีเมถุนตอนนี้ผมมองว่าอย่าขยับทำอะไรอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆรักษาทรัพย์ตัวเองเนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับใครมาชวนเป็นอะไรปางห้ามญาติไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้เดือนนี้นะเฉพาะเดือนนี้ตุลาถือว่าดาวเดินไม่ดีเดี๋ยวรอให้ดาวพุธดาวศุกร์ย้ายไปก่อนนะครับก็ถึงจะเริ่มทำอะไรยังไงได้เอาเป็นว่าในช่วงของเดือนนี้คุณอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอะไรที่เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทองเกี่ยวงานเกี่ยวเรื่องของความรักคุณอยู่เฉยๆเลยนะครับแล้วก็ได้ไพ่พระแม่คงคานะก็คือไพ่ที่พึ่ง คนเข้ามาหาคุณเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยนะเขาคิดว่าคุณเป็นพระโพธิสัตว์อ่ะ เป็นที่พึ่งอ่ะนะครับคือคุณเป็นที่พึ่งของเขาอ่ะ นะถ้าคุณไม่ช่วยคุณไม่อะไรนี่เขาจะขาดใจกันตรงนั้นแหละนะมันจะอารมณ์ อะไรที่มันทำให้คุณแบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอึดอัดใจมากนะครับคือพูดง่ายว่าร้องห่มร้องไห้นะครับ ชนิดที่แบบเห็นอกเห็นใจถึงขั้นขนาดเอาทรัพย์สินเงินทองเงินตาเงินเก็บทองไปขายเพื่อให้เขาเลยนะ ระวังหน่อยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับนะเพราะอะไรเพราะคุณเป็นพระแม่คงคา แล้วคุณดูเนี่ยคุณขี่จระเข้จระเข้ก็ไว้ใจก็ไม่ค่อยได้ นะครับนะก็ต้องระมัดระวังนะอันนี้บอกได้เลยว่ามีเกณฑ์ที่จะหมดตัวได้สำหรับชาวราศีเมถุนให้ใครยืมเงิน ไปออกหน้าแทนใครไปค้ำประกันให้ใครนี่ มีปัญหา นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะ ได้ไพ่3-1ด้วยนะครับไพ่เขาเรียกว่า ไพ่บังคับขู่เข็นด้วยไพ่แบบเหมือนกับว่าถ้าไม่ให้ยืมจะเลิกคบถ้าไม่อะไรจะเลิกคบเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่บีบหัวใจมากนะครับถ้าไม่ให้ยืมตัดเพื่อน นะถ้าไม่ให้ยืมตัดพ่อตัดลูกตัดอะไรงี้เอาอย่างนี้กันเลยเนี่ยโดนกันขนาดนี้เลยชาวราศีเมถุนถ้าไม่ช่วยก็ไม่ต้องอะไรกันแล้วอะไรประมาณนี้นะหลักๆก็จะเป็นเรื่องของลูก เรื่องของลูกเพราะว่ามีดาวปุตตะ นะเรื่องของงาน นะครับโอ้โหปัญหาเยอะพอสมควรนะครับก็เป็นจุดเปลี่ยนเนี่ยสำหรับชาวราศีเมถุนนะผมก็อยากให้ระมัดระวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้อง เป็นทางสายกลางดีที่สุดนะครับช่วยเหลือคนถือเป็นสิ่งที่ดี นะครับแต่ช่วยเหลือคนอื่นแล้วตัวเองลำบากเดือดร้อนมากอันนี้เขาเรียกว่าทำร้ายตัวเองนะครับบางคนเนี่ยเงินเก็บหมดไม่เหลือเลยนะเพราะคำว่าเกรงใจคนเดียวเองนะครับเอ็นดูเหลา เอ็นดูเขาเอ็นเล่าขาดประมาณนี้ระมัดระวังไว้นะครับอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะไปไหนมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังมรณะก็เป็นเนี่ยแหละ สุภะเนี่ยเขารอตรงเนี้ยเมถุนเนี่ยชาวเมถุนเนี่ยรอพุธศุกร์เข้าอริเนี่ยแหละเนี่ยเสาร์แสดงผลทันทีเลย โดนกันทันทีเลยเพราะอะไร เพราะคำว่ามรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจสุภะแปลว่าช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนทำคุณคนไม่ขึ้น นะครับแล้วก็ทำดีจนไร้ค่าเนี่ยบางทีรักมากอะไรมากโอ้โหทุ่มเททุกอย่างไร้ค่ากลายเป็นหน้าที่กลายเป็นความรับผิดชอบกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเลยกลายเป็นให้คุณมีปัญหาเนี่ยก็บอกแล้วครับว่าอยู่เฉยๆนะครับอยู่เฉยๆอยู่แบบนิ่งๆดีที่สุดนะครับไม่ควรที่จะทำให้ตัวเองลำบากหรือเดือดร้อนนะครับมีอะไรตัดสินใจไม่ได้ปรึกษาผู้รู้นะครับในลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือมีผู้รู้อะไรก็ปรึกษาเขานะครับเกี่ยวเรื่องของเหตุการณ์บางทีเนี่ย นะครับมันเหมือนแบบเส้นผมบางภูเขาอะ เราคิดเองไม่ได้นะก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะดวงดาวมันทำให้เป็นอย่างนั้น ดวงดาวจะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยอึดอัดใจลำบากใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมีคำว่าบุญคุณมีคำว่าอะไรโอ้เข้ามาสารพัดมีคำว่าแคร์มีคำว่าโอ้เต็มไปหมดอะ ช่วงนี้หนักนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนระมัดระวังหน่อยนะครับดาวไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ นะครับได้เนี่ยสีดาลุยไฟต้องพิสูจน์ตัวเองเลยนะคุณต้องกล้าตัดสินนี่เลยคือหนักสีดาเนี่ย นะครับลุยไฟนะไปอยู่กับทศกัณฐ์มาตั้งหลายปีกลับมานะครับท้อง ชาวบ้านก็นินทาโจกจันกันว่าโอ้โหนี่สงสัยท้องกับทศกัณฐ์หารู้ไหมว่า นะครับ ถ้าทศกัณฐ์จับตัวพระนางสีดาไม่ได้มันจะร้อนเป็นไฟนะซึ่งจริงๆแล้วก็พระรามเนี่ยก็เคยแอบไปหาพระนางอยู่นะครับแล้วก็นะครับหลับนอนนะครับก็ท้องก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ชาวบ้านเขาไม่รู้ไงนะท่านเลยต้องพิสูจน์ด้วยกันว่าเอาละตัวข้าพเจ้าถ้าเกิดมีอะไรกับทศกัณฐ์ก็ขอให้ไฟมอด ให้ไหม้ตัวเองไปเลยแต่ถ้าไม่มีก็ขอให้ไฟไม่กำไก่นะครับก็เป็นสีดาทอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนนะครับในชีวิตของชาวราศีเมถุนนะการที่ได้พระสีดาลุยไฟนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องหนักแน่น รักษาผลประโยชน์ให้ตัวเองให้ดีที่สุดเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดจำคำนี้ไว้นะครับแล้วคุณจะปลอดภัยนะครับพิสูจน์กันชนิดที่แบบว่าคบก็คบไม่คบก็เลิกคบอะไรประมาณนี้ต้องใจแข็งนะครับเพราะงั้นคุณอาจจะหมดเนื้อหมดตัวไม่เหลือเลยนะครับเงินทองเก็บมาเท่าไหร่ก็ อาจจะหมดในกรณีที่รุนแรงนะ แต่ถ้าไม่รุนแรงก็นิดหน่อยช่วยเหลือได้เท่าไหร่ก็เท่าที่ช่วยแหละนะครับเพราะการช่วยเหลือคนเป็นสิ่งที่ดีแต่ในกรณีที่แบบว่า มันโอเวอร์จนเกินไปก็หยุดมาคิดนิดนึงนะครับนะหยุดมาคิดนิดนึงอ่ะได้ไพ่ พระพุธนะครับเบิ้ลนะครับก็คือ44คุณต้องมีวาทศิลป์ในการพูดนะครับปฏิเสธยังไงให้ละมุมละม่อนปฏิเสธยังไงไม่ให้คุณโกรธปฏิเสธยังไงที่ทำให้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะกลับไปนั่งคิดกลับไปนั่งทบทวนเวลาทำอะไรยังไงอย่าเพิ่งตกลงปลงใจนะครับนะพยายามมีวาทศิลป์ในการพูดนะครับแล้วคุณจะรอดปลอดภัยนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูพระ ราหู พระราหูเนี่ยอันนี้เป็นดาวที่ดี นะครับเขาเรียกมาจากภพเรือนที่ดีแล้วกันนะเขาเรียกสุภะเป็นกรรมะเรื่องของงานเรื่องของโอกาสเรื่องของอะไรก็ยังมีอยู่เรื่องงานเรื่องโอกาสมีอยู่แค่เราไม่เบื่อเองก็จะไม่เป็นไรนะไอ้ที่เบื่อเองเพราะไอ้กรรมะมันไปอยู่เรือนวินาศไง นะมันจะเซ็งเบื่อมันจะเซ็งคนเซ็งเพื่อนร่วมงานเซ็งคู่สัญญาเลยแต่ไม่เป็นไรไอ้ตัวเนื้องานเราโอเคอยู่เพราะคำว่าสุภาพเป็นกรรมะเนี่ยความรู้ความสามารถศักยภาพเรายังมีอยู่เรายังเต็มคาราเบลอยู่อันนี้ดีอยู่ นะครับแค่อย่าไปอ่อนไหวกับสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างเท่านั้นเองก็ปลอดภัยแล้วนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับได้ไพ่จันทราก็สมหวังครึ่งผิดหวังครึ่งตัดสินใจบางอย่างมันก็ต้องกระทบกระเทือนกับบางอย่าง นะรักษาเงินไว้แต่มิตรภาพ ลดลงไป อะไรประมาณนี้นะหรือได้รับใบหน้าที่ผิดหวัง นะคนอื่นไม่ได้ก็ร้องไห้เสียใจนะสงสารอะไรประมาณนี้ก็ อย่างไพ่จันทราก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกอะสมหวังครึ่งผิดหวังครึ่งได้อย่างเสียอย่างแล้วกันนะก็พิจารณาดูว่าเป็นลักษณะประมาณไหนเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับพระพิฆเนศนะครับก็ได้4-5นะครับก็ คือคำพูดที่ คือจริงนะครับคือบางทีคุณช่วยอะไรเขาไม่ได้คุณก็ให้คำปรึกษาเขาได้นะเพราะคำว่าพระพุทธคือคำพูดพระหัตถ์ก็คือความรู้นะครับบางทีเราอาจจะชี้นำ ช่องทางชี้นำโอกาสที่เขาพอจะทำได้ในลักษณะต่างๆไม่ใช่ว่าโอ้โหตัดเยื่อตัดใยตัดอะไรกันเลยนะครับนะก็ต้องมีการ พูดมีการเจรจานะครับถ้าเป็นในลักษณะของการงานคุณจะโดดเด่นเรื่องของการสื่อสารนะครับเกี่ยวเรื่องของความรู้เกี่ยวเรื่องของการปกครองเกี่ยวกับเรื่องของการงานอะไรได้ดีมากเลยนะครับเพราะไพ่4 5ถือว่าเป็นไพ่นะครับที่ดีที่สุดนะครับนะที่เกี่ยวกับในเรื่องของการสื่อสารเกี่ยวเรื่องของความรู้นะครับมีคำพูดคำจาที่น่าเชื่อถือนะครับก็โดดเด่นนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของวาทศิลป์ในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าดียินดีด้วยนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใด ยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับนะจะ ผ่านช่องทาง Super Thanks ก็ได้หรือจะผ่านพร้อมเพย์ก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ